ดวงรายสัปดาห์ ราศีพิจิก ประจำวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมาทบทวนบทบาท หน้าที่ และความคิดบางอย่างของตัวเองใหม่อีกครั้ง พลังงานในช่วงนี้จะเน้นไปที่การปรับตัว การจัดระเบียบ และการมองเห็นความจริงในสิ่งที่คุณอาจพยายามมองข้ามไปก่อนหน้านี้ หากคุณรู้สึกเหนื่อย ล้า หรือสับสน นั่นเป็นเพราะคุณกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ จุดสำคัญของสัปดาห์นี้คือ การรู้จักวางใจ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ และเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้พัก ได้ฟังเสียงภายในอย่างแท้จริง การงาน การทำงานในช่วงนี้เต็มไปด้วยความคาดไม่ถึง สิ่งที่คุณคิดว่าจะเป็นไปตามแผน อาจเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผู้บังคับบัญชา การสลับทีม หรือการได้โปรเจกต์ใหม่ที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขัดขวางคุณ แต่เป็นเครื่องมือที่ทดสอบว่า คุณสามารถแสดงศักยภาพในสภาพแวดล้อมใหม่ได้หรือไม่ ถ้าคุณทำงานประจำ คุณอาจได้รับมอบหมายภาระงานที่มากกว่าที่คุณเคยรับผิดชอบ หรือมีบทบาทมากขึ้นในทีม แม้จะไม่ใช่ผู้นำโดยตำแหน่ง คุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ต้องย้ำกับตัวเองว่า นี่คือโอกาสในการเติบโตแบบที่คุณไม่สามารถเรียนรู้จากตำราได้ สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือคนทำกิจการอิสระ ช่วงนี้คือเวลาที่คุณควรสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตลาด หาความร่วมมือใหม่ หรือเปลี่ยนแผนธุรกิจบางส่วน คุณจะได้แนวคิดใหม่จากการฟังมากกว่าการพูด หากคุณยอมเปิดใจฟังคนที่คุณเคยมองข้าม คุณอาจพบทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าที่คิด หากคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือกำลังมองหางาน ช่วงนี้อาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แต่สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป ไม่ว่าจะเป็นการส่งพอร์ต แนะนำตัว หรือแม้แต่การไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคนในวงการ จะมีผลกลับมาในระยะยาว ความสำเร็จจะเกิดจากความเชื่อมโยงที่ไม่ได้วางแผนไว้ คำแนะนำสำหรับด้านการงานคือ อย่ายึดติดกับแผนเดิมทั้งหมด จงเตรียมใจสำหรับการปรับเปลี่ยน และอย่าปฏิเสธโอกาสเพียงเพราะคุณยังไม่แน่ใจ การเงิน การเงินของราศีพิจิกในสัปดาห์นี้เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น รายรับจากช่องทางเสริมเริ่มชัดเจนมากขึ้น เช่น งานเสริม ค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้ที่ไม่เป็นทางการ อย่างไรก็ตาม รายจ่ายก็ยังมากพอๆกับรายรับ และบางรายการอาจมาแบบกระทันหัน เช่น ค่าซ่อมแซม ค่ารักษาพยาบาล หรือภาระที่ต้องช่วยเหลือคนใกล้ตัว หากคุณคิดจะลงทุน ขยายกิจการ หรือซื้อของชิ้นใหญ่ ควรชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจจากความอยากหรือความกลัว เพราะดาวที่ส่งผลต่อการเงินของคุณยังไม่นิ่งพอ การรีบตัดสินใจตอนนี้อาจทำให้เกิดความผิดพลาดที่ไม่คุ้มค่า คนที่มีภาระหนี้สินอาจเริ่มเห็นช่องทางในการแก้ไข เช่น การปรับโครงสร้างหนี้ หรือมีคนเสนอวิธีช่วยเหลือ แต่คุณต้องกล้าพูดตรงๆ และแสดงความจริงใจในการเจรจา คำแนะนำหลักๆ คือ อย่าตัดสินใจเรื่องการเงินในช่วงที่คุณกำลังเครียด ให้พักและรอให้อารมณ์นิ่งก่อนแล้วค่อยประเมินใหม่ ความรัก สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความเข้าใจมากเป็นพิเศษ คุณหรือคนรักอาจมีเรื่องที่ไม่พูดออกมา แต่ส่งผลต่ออารมณ์รวมของทั้งสองฝ่าย อย่าคิดแทนอีกฝ่าย และอย่าเก็บความไม่พอใจไว้เงียบๆ เพราะนั่นจะสะสมเป็นปัญหาใหญ่ในระยะยาว ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการเปิดใจ และพูดในสิ่งที่คุณรู้สึก โดยไม่ตำหนิ และพร้อมรับฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึกเช่นกัน สำหรับคนโสด คุณอาจรู้สึกเหงาเป็นพิเศษช่วงนี้ เพราะมีเวลาว่างมากขึ้น หรือเห็นคนรอบข้างมีคู่ อย่างไรก็ตาม ความเหงาไม่ใช่เหตุผลที่ควรทำให้คุณรีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน สัปดาห์นี้มีเกณฑ์เจอคนใหม่ผ่านโซเชียลหรือเพื่อนแนะนำ แต่ควรใช้เวลาเรียนรู้ก่อนตัดสินใจ หากคุณเพิ่มเลิกกับใคร หรือความสัมพันธ์เพิ่งจบไป คุณยังต้องให้เวลาเยียวยา อย่ารีบหาใครมาแทนที่ เพราะคุณจะพลาดการฟื้นฟูตัวเองอย่างแท้จริง เคล็ดลับเสริมดวง สัปดาห์นี้คุณควรโฟกัสที่การสร้างความสงบภายใน มากกว่าการพึ่งพาสิ่งภายนอก เคล็ดลับหลักคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยกับจิตใจ เช่น การเขียนไดอารี่เพื่อระบายความรู้สึก การฝึกหายใจลึกๆ หรือนั่งสมาธิสั้นๆ เป็นประจำ หากคุณเชื่อในพลังงานเสริม การจัดโต๊ะทำงานใหม่ให้โล่งสะอาด หรือเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกไป จะช่วยให้คุณรู้สึกเบาและมีพื้นที่สำหรับโอกาสใหม่มากขึ้น อีกสิ่งที่ช่วยคุณได้คือ การพูดคุยกับคนที่รับฟังได้โดยไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือที่ปรึกษา
รู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น เข้าใจมากขึ้น และมีความมั่นคงจากภายในจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจทุกอย่างภายในสัปดาห์นี้ แค่คุณอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ก็เป็นก้าวที่สำคัญแล้ว ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในครั้งต่อไป ดูแลตัวเองและหัวใจให้ดี แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ดูแลตัวเองและหัวใจให้ดี แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของราศีพิจิก ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของราศีพิจิก ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างพร้อม หรือไม่มีปัญหาเลย แต่คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายชัดเจน มีความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ในทุกด้าน ในด้านการงาน ชาวราศีพิจิกต้องการอาชีพที่ให้ความท้าทาย และมีอิสระในการตัดสินใจ พวกเขาไม่เหมาะกับการทำงานที่ซ้ำซาก หรือต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ไม่ยืดหยุ่น ชีวิตที่สมบูรณ์จึงควรมีพื้นที่ให้เขาสร้างและควบคุมทิศทางงานของตนเองได้ เช่น เป็นผู้ประกอบการ นักวางแผนกลยุทธ์ หรือทำงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ลึกซึ้ง ในด้านความสัมพันธ์ ราศีพิจิกต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง ชัดเจน และลึกซึ้ง พวกเขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน หรือเล่นเกมจิตวิทยา ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่สื่อสารกันตรงไปตรงมา รับฟังกันจริงจัง และพร้อมเติบโตไปด้วยกัน การมีคนที่เข้าใจในความซับซ้อนของพวกเขาโดยไม่ตัดสิน เป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ด้านการเงิน ราศีพิจิกไม่จำเป็นต้องร่ำรวยที่สุด แต่ต้องการความมั่นคงและอิสระในการใช้จ่าย ชีวิตที่สมบูรณ์ในด้านนี้ คือการไม่มีภาระผูกพันที่มากเกินไป สามารถเลือกใช้เงินกับสิ่งที่มีคุณค่า โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เช่น การเรียนรู้เพิ่มเติม การเดินทาง หรือการช่วยเหลือครอบครัว สุดท้ายคือน่านภายในใจ ราศีพิจิกจะรู้สึกว่าสมบูรณ์เมื่อเขาได้เติบโตทางจิตใจ เข้าใจแผลเก่าของตัวเอง และแปลงพลังจากอดีตมาเป็นแรงผลักดันในปัจจุบัน ชีวิตที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องหลบซ่อน ไม่ต้องอธิบาย และสามารถอยู่กับความเงียบได้อย่างสบายใจ คือชีวิตที่เขาใฝ่หา บทสรุป ดวงของชาวราศีพิจิกในสัปดาห์นี้ คือการฝึกใจให้เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกอย่างขยับ เปลี่ยน และบางครั้งก็ไม่เป็นไปตามแผน แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้รู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น เข้าใจมากขึ้น และมีความมั่นคงจากภายในจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจทุกอย่างภายในสัปดาห์นี้ แค่คุณอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ก็เป็นก้าวที่สำคัญแล้ว ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดดวงดีๆในครั้งต่อไป ดูแลตัวเองและหัวใจให้ดี แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า